สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับมันตราพยากรณ์ในช่วง Open Eye เปิดไพ่ทำนายใจนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ แต่ว่ามีภารกิจส่วนตัวนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่กับคำถามหลายๆคำถามให้เพื่อนๆได้ทดสอบกันนะคะ สำหรับคลิปในครั้งนี้นะคะ จะทำเป็นคลิปที่ว่า เกี่ยวกับในรูปแบบของคลื่นพลังงาน เพราะหลายๆคนมีการสัมผัสคลื่นพลังงานบางอย่างอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลองเปิดไพ่ดูนะคะ กับคำถามที่ว่า คลื่นพลังงานใดอยู่ใกล้กับตัวเรานะ จะตรงใจกันอีกหรือไม่ เดี๋ยวเราลองไปเปิดไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำนายกันเลยจ้ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับจอยด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการทำนายในคลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับมันตราพยากรณ์ สำหรับ อี พี นี้นะคะ กับคำถามที่ว่า คลื่นพลังงานใด อยู่ใกล้กับตัวเรา เหมือนเดิมนะคะ ให้เลือกไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ ขอให้ตั้งจิตบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หากแม้นข้าพเจ้ามีบุญสัมพันธ์กับจอยมันตราขอให้ได้เปิดคลิปนี้ออกมาแล้วเลือกไพ่ที่ตรงกับใจมากที่สุด ขอให้ได้คำตอบที่คู่ควรมากที่สุดนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกับคำถามที่ว่า คลื่นพลังงานใดอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด โอเค จากหน้าไพ่นะคะบ่งบอกว่า จากหน้าไพ่นะคะบ่งบอกว่า คุณมีกระแสรับสัมผัสจากคลื่นพลังงานได้ ในหลายๆรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งคือเป็นรูปแบบของคลื่นพลังงานเกี่ยวกับวิญญาณ อันนี้จะสามารถรับการสื่อสารได้ทั้งกับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เจ้าบุญนายคุณ ดังนั้นคลื่นกระแสพลังนี้คุณจะมีกระแสพลังทั้งสองฝ่ายอยู่ใน ในความรู้สึกที่สามารถรับสัมผัสได้อย่างชัดเจน อาจจะมีบางช่วงรับสัมผัสของคลื่นพลังของ เอ่อ เทวะหรือว่าสิ่งพิเศษ หรือว่ามีอาการขนลุกขนชันหรืออะไรตามสถานที่ต่างๆ อาจจะมีพลังงานนี้มาก หรือในบางครั้งเวลาไปสถานที่ที่มีคลื่นพลังงานด้านลบอย่างเช่น สุสานหรือว่าจิตวิญญาณ พอเราก้าวไปถึงปุ๊บ สัมผัสกับ อากาศบริเวณนั้นกับคลื่นพลังที่บริเวณนั้น หรือแม้บางคนเขาจะใช้คำว่าเหยียบธรณี ซึ่งจริงๆคำนี้จอยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นคำที่หลายท่านใช้กันมา ง่ายๆคือสัมผัสคลื่นได้ทั้งพลังของเทพนะ และพลังของสิ่งที่ล่วงลับไปแล้ว คือทั้งเทพและผี ดังนั้นคนที่มีคลื่นพลังงานทั้งสองส่วนนี้จะมีความแตกต่างกันในระบบสัมผัสอยู่แล้ว ขอให้แยกจิตลึกๆให้ดีนะคะ คุณจะรู้ว่าคลื่นพลังงานที่อยู่ใกล้กับตัวคุณเนี่ย อันนี้เป็นคลื่นวิญญาณ หรือว่าเป็นคลื่นของเทพ ถ้าเป็นคลื่นของเทพคือท่านร่วมยินดีอนุโมทนากับเราด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคลื่นของพลังงานนั่นแปลว่าเขาขอส่วนบุญ ขอให้อุทิศกุศลให้กับเขานะ ค่ะ สำหรับคลื่นพลังงานกองที่สองนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ กับคำถามที่ว่า คุณอยู่ใกล้กับคลื่นพลังงานใด โอเค จากหน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่า ของสายนี้จะค่อนข้างมีคลื่นพลังงานในรูปแบบของสายเทพสายธรรม แล้วก็สายแห่งการให้ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นสายที่เกี่ยวกับการโปรดสัตว์ หรือว่าเป็นสายที่เกี่ยวกับการให้ทานสร้างกุศลด้วยการให้ หรือว่าสร้างบุญบารมีด้วยการให้ผู้อื่นมีความสุขนะคะ สายนี้จะเป็นสายที่คุณอาจจะได้รับความไม่ยุติธรรมอะไรมาในชีวิต แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากจะมอบความยุติธรรม หรือว่าความดีงาม หรือความไม่เอารัดเอาเปรียบกลับคืนให้กับผู้คน เพราะฉะนั้นสายนี้จะค่อนข้างเป็นสายที่จิตใจดี แล้วก็รับกระแสคลื่นพลังงานของสายเทพค่อนข้างเยอะที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์หรือไม่ก็อาจจะปฏิบัติในเส้นทางสายอื่น อย่างเช่น อาจจะท่านเจท่านมั่ง หรือว่าชอบทำสมาธิ แต่ว่าสายเนี้ยเท่าที่จอยดูอ่ะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับสมาธิสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นสายการใช้ชีวิตโดยมาตรฐานสากลทั่วๆไป คือทำมาหากิน ค้าขายอาชีพสุจริต แต่ว่าแบ่งและจัดสรรเงินบางอย่าง เพื่อมาให้ทานให้ประโยชน์กับผู้คน เพราะมีความคิดว่าทุกชีวิตมีความเท่าเทียมกัน แล้วทุกๆอย่างในโลกใบนี้ล้วนเกี่ยวเนื่องกัน สายนี้จึงมักจะเป็นสายที่มีความสุขในการให้ แม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกเหนื่อยบ้างในการที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้คนอื่นมีความสุข แต่สายนี้ก็จะเป็นสายที่หยุดให้ไม่ได้ ก็ขออนุโมทนากับสายบุญสายที่สองนี้ด้วยนะคะ คือมาเพื่อให้โดยแท้จริงนะ สายนี้มีข้อดี คือทำอะไรมักประสบความสำเร็จ หยิบจับธุรกิจการงานอะไรมักจะประสบความสำเร็จ หรือต่อให้ไม่ได้ร่ำรวยมาก อย่างบางคนนะคะ อย่างคนที่เลือกในไพ่กองนี้ บางคนบอกว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่เป็นคนที่บอกบุญและสามารถมีกุศลกองบุญเข้ามาสมทบได้มาก อย่างเช่นว่าตัวเรามีเงินแค่ห้าร้อย แต่สามารถรวบรวมเงินมาได้เป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อเอาไปสร้างกุศล อย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะ คร่าวๆคือเป็นสายที่สร้างกุศล แล้วมีคนยินดี รวมถึงเทพเทวดายินดี ดวงจิตต่างๆยินดีเลยช่วยอนุโมทนาและสร้างกุศลไปกับสายที่สองนี้ค่ะ เป็นสายแห่งการให้ทานบารมีนะคะ สำหรับกองที่สามกองนี้นะคะ กับคำถามที่ว่า คลื่นพลังงานใดอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ขอดูหน้าไพ่นิดหนึ่ง อ๋อ โอเค สำหรับสายนี้นะคะ จะมีคลื่นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับวิบากหรือว่าวิถีกรรมค่อนข้างพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นวิถีที่ มีการชดใช้ชดเชยกันตาม ตามให้เกิดการเจ็บไข้หรือตามให้เกิดอุบัติเหตุหรือมีเหตุอะไรต่างๆในชีวิตค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นวิถีที่ค่อนข้างมาในสายลุยๆนิดนึง คือมีอะไรพร้อมเต็มที่ที่จะใช้ชีวิต พร้อมเต็มที่ที่จะสร้างกุศล คือเป็นคนที่ ใช้ชีวิตทางโลกค่อนข้างเยอะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ใช้ชีวิตทางโลกค่อนข้างเยอะ แต่ในใจไม่ได้ทิ้งคุณงามความดี แต่เป็นสายที่เชื่อมั่นในคลื่นพลังงานการใช้ชีวิตของตัวเราเอง นะ เชื่อว่าทำดีได้ดี เชื่อว่าถ้าขยันจะร่ำรวย เชื่อว่าถ้าไม่เอาเปรียบใคร ก็จะไม่มีใครเอาเปรียบ แต่ว่าสายนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะสายนี้คือถ้าเกิดยึดมั่นอะไรแล้วก็จะยึดเต็มที่ไปเลย แต่ถ้าไม่ยึดไม่มั่นแล้วจะเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ดังนั้นสายนี้จะเป็นสายที่ เชื่อในในการทำของตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้เชื่อว่าปฏิบัติแล้วจะทำให้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้โต้แย้งว่าไม่ต้องปฏิบัติ เป็นสายที่ใช้ชีวิตแบบมองโลกในตามความเป็นจริงนะคะ เขาก็จะมีการกินอยู่การใช้ชีวิตโดยปกติทั่วไป แต่สิ่งที่ยึดมั่นเป็นหลักๆอยู่ในใจคือเชื่อในความดีที่ตัวเองทำ เชื่อในกุศล แต่สายนี้มักมีเหตุให้เกิดการ เอ่อ พลิกผันในชีวิตค่อนข้างบ่อยนะคะ ดังนั้นเขาจึงมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามมัน มันสำเร็จได้ด้วยมือของเขาเอง อะไรก็ตามที่จะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือตกต่ำลงคือตัวของเขาเอง ก็ทั้งสามสายนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าบางสายเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เยอะ ในขณะเดียวกันก็เป็นจิตเปิดเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานที่เป็นทางโลกวิญญาณได้ค่อนข้างเยอะ สายนี้ก็จะ ให้ด้วยการใช้กุศลค่อนข้างมาก อย่างเช่นสายปฏิบัติเราก็ใช้กรรมฐานในการให้นะคะ ส่วนสายที่สองนี้จะเป็นการสร้างทานบารมีด้วยการใช้ชีวิตในปกติ แล้วก็มีหน้าที่ในการทำให้ผู้อื่นมีความสุข อยากให้โลกใบนี้มีสันติภาพและมีความเสมอเท่าเทียมกัน สายนี้จะโปรดด้วยการทานบารมีเป็นหลักนะคะ ส่วนสายนี้คือการใช้ชีวิต คลื่นพลังงานของสายนี้คือคลื่นของพลังงานชีวิตของความเป็นจริง นะใช้ตัวเองเป็นหลักเป็นบรรทัดฐานในมาตรฐานของของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพียงแต่สายนี้จะค่อนข้างเถนตรงในบางเรื่อง แล้วก็มุทะลุในบางสิ่งเหมือนกัน ดังนั้นทุกอย่างทุกสิ่ง บางอย่างถ้าเรารู้ว่าอะไรที่เยอะเกินไป แล้วเราผ่อนลงมา แล้วอะไรที่น้อยไปแล้วเรากระตุ้นเพิ่มขึ้นมาให้ชีวิตมันเกิดความ balance หรือว่าความสมดุล ทุกอย่างในโลกใบนี้ก็จะสวยงามค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จบคลิปสั้นๆในเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาทำคลิปให้ฟังอีกนะคะ ก็ ขอน้อมกระแสบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์โปรดเมตตา อำนวยอวยชัยนะคะ เทพไทยเทวาทั้งหลายได้โปรดเมตตาอนุเคราะห์อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีและมีความสุขตลอดไป